เคยโดนอ่ะก็อย่างที่กูเล่าไง
ไม่แบบพอเขาไปกูคิดว่าพอเขาไปคุยกับคนอื่นใช่ไหมแล้วเขาไม่คุยกับกูใช่ไหมแล้วพอเขามาขอโอกาสอ่ะกูไม่เคยให้เลย
เอ้ยพื้นหลังเงียบหน่อยดิ เอ้ยโทษโทษ ดูหน้าเชฟตัวจริง
ไม่แต่แต่ว่ามึงก็ไม่ได้มองผู้หญิงทุกคนว่าคุย
ตั้งแต่เห็น
หน้าอย่างมืด
เยอะใช่ไหมล่ะ
ไม่ไม่
นี่เชฟตัวจริงอยู่นี่
มันแล้วแต่คนแค่แบบรู้สึกว่าแบบ
ถ่าย
ทำทุกอย่างฮะ
กูไม่คุยกับเราคนเดียว
ถ่าย
เป็นยัน
บางคน
เก็บไว้ถ่าย
คนล้างจาน
แค่บางคน
เก็บไว้
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ปีหน้าเราจะไม่ได้เจอกันแล้วเนี่ย
อ้าวทำไมอ่ะ
เออแต่แบบมันจริงนะเว้ย
ไม่รู้จะได้เจอไหมไง
เรียนคนละที่
ไม่ใช่ทุกคน
อืมไม่รู้จะกลับมาไหม
แล้วถ้าถ้ามึงคิดว่า
ลาก่อน
ตั้งแต่
คน
อืม
กูคุยกับใครมากูไม่เคยแบบให้รหัสเฟซอะไรใครไปเลย
บางทีก็รู้สึกท้อนะ
ไม่เป็นไร
เพราะกูไว้ใจอยู่แล้ว
เขากับกูละ บันทึกไว้หน่อย
กูจะไม่ชอบถาม
บันทึก
เออ
ว่าแบบไปไหนไปกับใคร
moment ปีสุดท้าย
เออไปสุดท้าย
ไปอะไรเงี้ย เขาไม่บอกกู
แต่ดูท่านั่งนี่ดิ
นาย
กูก็แบบ ไม่ถามกูกู
นายหูดำเอาไม่ใช่ <laughs> หูดำหมดเลย
ฟิวฟิว
มา อะไร
หลบดิเอายอนยอน
อะไรอ่ะ
มึงแล้วถ้าเขาแล้วถ้าเขาแบบว่ามึงอะคิดว่าเขาคุยเยอะอย่างเงี้ย
บันทึกไว้บันทึกไว้
เออแล้วถ้าเขาบอกว่าแบบ
เริ่มหนาวแล้วว่ะเฮียแต่กูชอบ
ทำยังไงถึงจะเชื่อว่าแบบ
ร้อน
เราไม่ได้คุยเยอะอะไร
หนาวค่ะ
เขาต้องทำยังไงที่มึง
เหมือนกูบ้าร้อนอยู่คนเดียวเลย
ถึงจะเชื่อว่าคุยไม่เยอะ
กูเนี่ยนะ
ฮะ ว่าเรื่องอย่างนี้มันอยู่ที่ความไว้ใจ
เข้าใจคำถามมัน
ไม่ละอันนี้มันจะสุก
มากกว่า
อะไรอ่ะ
เหรอถ้ามึงมาเพิ่งมาใส่
จริง
อันไหนสนุก
ไม่สุกอันเนี้ย
บางทีกูรู้ใช่ไหมแล้วกูถามเขาก็
กรอบกรอบ
อืมก็กรุบดีนะชอบ
บอกเขาก็ไม่กูก็ไม่บอกก็ไม่ใช่ไหม
เออไม่ชอบกรุบกรุบเหรอ
เออ
แต่กูว่าใช่
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ดูยังไงมันก็ใช่กูดูส่องเฟซอะไรหมดอะ
กินไปก็อืดๆหน่อย
ถ้ากูสงสัยจริงๆอะ
เออ
แต่มันจริงไงสิ่ง
เออแต่มันอืดจริง
แล้วนะคนเส้นมันไม่เละเหรอ
ที่คิดอะ
ไม่จริงกูก็รู้สึกดี
ก็ถ้าเกิดต้มนานก็เละแหละมั้ง
ถ้าถ้าเป็นแบบ
เชฟตัวจริง
ถ้าไม่จริงมันก็ดี
เออไม่จริงก็ดีไงแต่ถ้า
อันนี้กูมองนะ
แต่ส่วนใหญ่ที่กูคิดไว้มันจริงหมดไง
เป็น เออมันจะมีมันจะมี
กูก็อยากรู้ไงว่าแบบ
ปีหน้าอยากได้อะไรน้อง
จะมีพิมพ์หน่อย
คือกูเป็น คือกูกูกูอะอยากได้คำ
อยากได้
เสาวรสเหรอ
แนะนำจากพวกมึง
ยิมบอกอยากได้เรา
เสาวรส
มึงฟังกูนะ
สัก
ใช่เลยยิม
กูปรึกษาพวก
สักลัง
ฮะ
มึงอันเนี้ย
เนี่ยเหรอมันเกิดกูกินไหนดีเนี่ย
ไอโอมึงฟังกูไอโอ
ไอ้ยิ้มปีหน้าไอ้ตอนนี้ ไอ้ยิ้มปีหน้า
วันเกิดกู
กูอยากรู้ว่า
มันเกิดจัดที่ไหนที่บ้านหรือว่าจัดที่เดียวกันเลยเรา
เราที่เดียวกันปะล่ะ
ที่เดียวเลยไหม
เออ
ที่ไหน
มึงเกิดวันเดียวกันเหรอ
วันเดียวกัน
ใช่
เออลืมลืมเลย
กูเกิดวันเดียวกับมึงแหละ
เออ
เบอร์แล้วมึงอ่ะ
ไอฟิวก็เกิด
เกิดอยากจะ
ยี่แปด
วันเดียวกัน
กินอะไรฟิวอะ
ตุลาเพิ่งพูดไปเมื่อกี้
เอาเอากูย้ายไง
กูไม่ได้ยินกูโฟกัสได้
ฮะ
ย้ายวันเกิด
อย่างเดียว
วันเกิดอยากได้ตังค์ครับ
กูนึกว่าย้ายทะเบียนบ้านเงี้ย
โอ้ยกูไม่เป็นคนที่ไม่ตีกับวันเกิดอยู่แล้วอยากกูเกิดวันไหนก็ได้หรอก
สองร้อยขึ้นไปเฮีย
เกิดอยากจะแดกอะ
ไปกินไหนเดี๋ยววะยิมริมทะเลไหม
ริมทะเลปะ
เมาแล้วตกน้ำกันหมดเลย
เออว่ายน้ำไปเลย
ริมหาดทรายเหรอ
อย่าลืมนะ
ลอย
เฮ้ย
มิ้น
ปีหน้ามึงก็อยู่กับกูนี่มองเทพกับกู
ไอ้มิ้น
เออไง
มิ้น
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมิ้นไอ้สัตว์มิ้น
หนาวอ่ะ
เรียกหลายมิ้นละ
กูผ่านช่องแล้วกัน
กูฟังอยู่แต่มึงไม่พูดสักทีอ่ะ
มึงอย่าลืมนะปิดเทอมไปทะเล
น่ากินจัง
ไปชน
กูไปชนมึงแล้ว
มุกไม่กินหรอ
พี่เธอไปใครไปไหนกันบ้างเนี่ย
บัวบัวอยากกินฝีมือ
กูไปชน
เทอม
ไอ้ยิมได้ไป
ใน
กู
ปะ
ปิดเทอมนี้กูไป
ฮะ
พี่เธอมา
เพชรบูรณ์
ไม่แน่ใจวะ
ไปเขาค้อ
ไปปะ
กูจะขอเข้าไปยังไงเนี่ยไปจังหวัดอื่น
ไปตอนที่ไม่มีหมอกแล้ว
โอ
ไปไหนก็ได้ใครชวนกูกูไปหมด
้ ก็บอกไปอยู่ที่พัก
แล้วขอดูหน้าโอหน่อยไม่ได้ถ่ายหน้าโอเลย
โอ้
เออกูไม่ชอบถ่ายรูปอะดิไม่เคย
moment moment moment
โอ้ moment หน่อยดี
ปีหน้าไม่ได้เจอแล้วโอ้
กลับแยกย้าย สรุปแม่งไปมองเพื่อนเหมือนกัน
ไหนไหนโอ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เออไอ้พวกนี้ไปมองเทพจบ
พอแล้ว มึงไม่ได้ชอบถ่ายรูปเลยอะ
เขินอาย
จริงๆนะเนี่ย
ถ่ายวิดีโอเนี่ย
มึงหน้าตาดีนะเว้ยทำไมมึงไม่ชอบอ่ะ
ฮะกูไม่มั่นใจตัวเองไงเอาจริงๆไหม
เฮ้ยมึงมึงหน้าตา
ร้องเพลง
ขนาดคนที่กูคุยบอกน้องบอกว่าพี่ก็มั่นใจตัวเองหน่อยมั่นใจเลย
ดี
คือ
มึง
เลย
กูไม่มั่นใจไง
หน้าตาด
เลยไปไหนเอ่ย
ี
คือกูบอกว่าถ้ากูถ่ายรูปกูแบบไม่ต้องเห็นหน้าหรอกถ้าอยากเจอก็เจอตัวจริงเอา
จริงวะจริงวะ
เฮ้ย
จริงจริง
ต้องเพื่อนกู
อันนี้หมักแรงหมักกำมังเขียว
อยาก กูบอกอยู่ว่าไอ้เจ้ากูอินกับ
ฮะ กำมังเขียวหมักเลย
ความเป็นจริงมากกว่า
ใช่เหรอ
ก็ไม่เขียวหมักแล้วจ้าแต่มันไม่คนละอันนะ
ปีหน้าเจอกันมุกเดี๋ยวเปลี่ยนสี
ไม่ไม่ไม่
เอ้าไหน
ผมละ
หมักอะไร
บอกหมดแล้วมันคือซอสเกาหลี
หมักซอสเกาหลี
อุ้ยกินต่อ <laughs> อยากกิน
มาปิ้งเอง
นี่อะไรเนี่ยท้องอืดชิบหาย
อีกเจอ
นี่สงสารคนนี้เลยนี่
มึงเงียบกูกู
ดูแลผม
โอ้โ
กูไม่
มาเป็นเดือน
หมึงพูดอย่างนี้ได้ยังไงกูหาของสรรพสิ่งทุกอย่างกูทำ
เนี่ย
ช่วยกันเก็บด้วยนะทุกคนอย่าลืม
เจอมุกอีกทีปีหน้าใช่ไหมเนี่ย
มึง
ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
กู
ปีหน้าเหรอ
จะมาหรือเปล่า
แบบ ดูแลผมมาเป็นเดือนเว้ย
ไม่รู้จะมาหรือเปล่ากูไม่ได้มาทุกปีอ่ะ
เดี๋ยวเจอกันรอบหน้าเปลี่ยนสีผมเลย
แล้วผมกูมาเสียเพราะวันนี้ไม่ได้
อุ้ยจริงเปล่า
จริงจริง
นะ
เอ้ยแต่กูเปลี่ยนไม่ได้
จริงจะไป จะไปทำไฮไลท์สี
กูเรียนอักษรนะเพื่อน
สี สีสีเทาๆอ่ะ
อ๋อ
เออแล้วก็ตัดทูบ็อกไว้ผมยาวแล้ว
กูเรียน กูเรียนครูอ่ะเปลี่ยนไม่ได้
เฮ้ยกูชอบรองทรง
เขาไม่ให้ย้อมสีผมเหรอ
ไม่เขาให้เอาแค่
เรียนอะไรนะ
ยอมได้ใช่ไหม
สีพื้นแบบสีน้ำตาลอะไรเงี้ยเรียนครู
เรียนอะไรนะ ครูอะไร สาขาสาขา
อ๋อภาษาอังกฤษ
มีใครกินปะ
เออเกลียดว่าภาษาอังกฤษ
กิน
เว้ย
Speak English every day นะรู้จักบอ
ตักไป
เก่งคณิตไหม
รู้จักบอ รู้จักบอย
แต่ก่อนอะค่อนข้าง
ไม่
อังกฤษ
เพราะว่า
อยาก
บ้านไหน
ชอบ
ตอนนี้
รู้ความจริง
ตอนนี้ทิ้งไปแล้วจ้ะ
มันมันคือความจริงว่ะคนที่เก่งอังกฤษแม่งไม่เก่งคณิตคนที่เก่งคณิตแม่งไม่เก่งอังกฤษ
มึงเราเก่งได้ทีละอย่างเว้ยต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า
เกมทอมมา
ไอเกมไอทอมได้ทุกอย่างไอ้เหี้ย
ขนาดญี่ปุ่นกูเรียนยังไม่รู้เรื่องเลยสามปีแต่พูดได้นะ
ทีเดียวทุกอย่าง
แล้วมึงเรียนญี่ปุ่นด้วยเหรอ
เรียนเรียนเรียน
เพื่อนมึงมีทีเดียวทุกอย่างเปล่า
โอ้กูเรียนวิทย์คณิตกัน
ฮะ
เพื่อนมึงมีเก่งทีเดียวทุกอย่างเปล่า
สามปีกูยังไม่อะไรเลย
มีมีพวกแบบ
กี่คน
เยอะมากเพราะว่าเด็กกาญจนาไง
อืมน่าจะปกติ
น่าจะปกติเป็นแบบมิวแทน
โอ้
กายล่างไอ้เหี้ย
เราเรียนวิทย์คณิตกันหกปีแล้วก็ไม่รู้เรื่องนะ
ยิมมึงเรียนไปมึงจะย้อมสีไหมผมอ่ะ
ดูก่อน
ยิ้มแบ่งกูด้วย
เออเอานี่เตรียม